ต่ำๆต้อง12ครับ12นะครับเกิน 12 ไปไม่น่าจะมีที่ยืนนะครับ
อันนี้จากอู่ช่างพจน์
ถอยหลังครับถอยหลังถ้าจะ burn ยางถอยหลังครับถอยหลังเลย burn ยางถอยหลังเลยครับ ถ้าจะ burn เอาว่ะโอ้โห เสียงเซิร์ชอ่ะได้อารมณ์มาก แหมมาด้าสีส้มเหมือนส้มระแวงนะเนี่ยขับไประแวงไปเฮ้ยใครจะฆ่ากูเนี่ยกู นี่บอกช้าๆเอาลงให้อยู่นะครับสองดวงครับสองดวง
ออกห้อยครับ อ่อย
กติกานะครับ